น้องมิวเต้นอะไร
เต้นบีบอย เต้นบีบอยกับพี่
เต้น <laughs> อ่ะแล้วเขาทำยังไง แล้วเขาทำยังไงอีก แล้วเขาทำยังไง เขาเต้นแบบนี้เหรอคะ
เต้นบีบอย
เต้นบีบอยกับพี่ หนูโตแล้วเหรอ หนูเล่นได้เหรอคะ
โตโตโต
ค่ะ
โตโตกับพี่
แล้วหนูก็จะไปเต้นเหรอคะ
โตโตโต กับพี่
ค่ะ โตแล้วก็ไปเต้นกับพี่เหรอคะอ่ะเขาทำยังไงอีก เขาปรบมืออย่างนี้เหรอคะ เอาเขาเต้นอย่างนี้เหรอคะ เขาเรียกว่าเต้นอะไรนะคะลูก มิวเขาเรียกว่าเต้นอะไรคะเนี่ย เขาเรียกว่าเต้นอะไร
เต้นบีบอย
เต้นบีบอยโอ้ เขาเต้นอย่างนี้เหรอคะลูก อ๋อ
โตโตโต
ค่ะ
โตพี่
พี่โตโตแล้วก็เต้นกันเลยใช่ไหมคะ ที่งานอะไรนะคะ งานกาอะไร
เขาตบมือ
เขาตบมือด้วยใช่ไหม เออ แม่น แม่นความมันไหม แล้วเขาก็ทำแบบนี้ เออ แล้วเขาก็ทำแบบนี้ เออ เออ เขาทำแบบนี้แหละ อืม อ๋อ อ๋อ แล้วเขาก็ทำแบบนี้เหรอคะ อ๋อ
เขาตบมือ
เขาตบมือด้วย อ๋อ
เห็นพี่
เออ
พี่ใส่เม็ด
เอา